ของเล่นใหม่มาแหมแล้ว นี่เจ้า ข้าเจ้าหันเปิ้นใจ๊ไอ้เทปนี่นะ ปิดแผลเป็นนี่นะ มาปิดหน้า รักษาความชุ่มชื่นของหน้า ฝ้ากระอย่างเงี้ย มันจะดีขึ้นว่ะเปิ้นว่า ต้องลอง เปิ้นว่ามาเฮาก็ต้องลอง ยอกเลยเจ้า ตัด ตัดเจ้าตัด เนี่ย มันเป็นเทปรักษาแผลเป็นนะ แผลคีลอยด์ต่างๆ เวลาเขาเป็นแผลเป็นเปิ้นเอาปิดไง แล้วเขาเอามาติดหมู่ฝ้า แล้วก็ฮอยสิวอย่างเงี้ย เราต้องลอง เราถึงจะฮู้ ได้แผ่นนี้แล้ว โมะเข้าไปเลยเจ้า หลืบมันออก แผ่นใสๆนี่เก็บไว้ก่อนนะ เพราะว่ามันสามารถใช้ซ้ำได้ สองถึงสาม ครั้งเปิ้นว่า ใส่เข้าไปเลยเจ้า แล้วก็โหนกแก้มข้าเจ้านี่ ฝ้าก็นิยมมาอยู่เหลือเกิน ฝ้าก็นิยมมาอยู่เหลือเกิน ปะไป กลางนี่ เรียบร้อย ผู้เจ้าเขาพอกันว่าผิวหน้าเขาจะเป็นจั่งใด
หนึ่งคืนผ่านไป
ผ่านไปแล้วหนึ่งคืน นอนไห้บ่ไห้ หน้าเหี่ยวหน้าย่นหมดอันเนี้ย มาแกะของเราไปได้พ้อง คนอื่นไปใจสองสามรอบ ข้าเจ้าให้ได้รอบเดียว เพราะว่านอนไห้เกินวันนั้นพอเหี่ยวหมดพอยุบยับหมดเนี่ย แกะของเรา ตอนนี้มันจะมีความชุ่มชื่นที่เฮาอะติดเข้าไปแล้วอะ อุ๊ย เดี๋ยวต้องมาทำคลิปเจ็ดวันละว่าเป็นจะได้พ้อง แต่วันแรกรู้สึกได้เลยว่ามัน มันชุ่มชื่น อ่ะ มาลองมาใจกันเด้อว่าเป็นจะได้พ้อง เดี๋ยวข้าเจ้าจะทำให้เห็นคลิปหนึ่งว่าเจ็ดวันใจแล้วเป็นจะได้